ศีลนี่แหละเป็นหลักใหญ่หลักสำคัญเป็นที่หมายของศาสนา เพราะถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีศาสนาและถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีทางบรรลุธรรมเพราะศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ศีลสมาธิปัญญา ไม่ได้ตรัสรู้สมาธิ ขอยืนยันว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้สมาธิ
เรียนธรรมสำนึกดีครับ ปีใหม่นี้ผมนะครับนายสู่สวนสงบโกกลำครับจะตั้งศีลไม่พูดแทรกไม่พูดเยอะ แล้วก็จะเป็นศีลตัวที่ผมทำได้ยากครับ แต่ว่าผมก็อยากจะฝึกดูนะครับ ก็พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมว่าจะฝึกได้เท่าไหร่ แต่ว่าผมก็คิดว่าอย่างน้อยผมได้ตั้งศีลสู้แล้ว กิเลสก็อาจจะลดลงทีละน้อยหรือบางส่วนก็ยังดีกว่าผมไม่ได้ตั้งศีลสู้นะครับ และผมก็จะสู้กับกิเลสตัวนี้ ต่อไปนะครับ พี่น้องก็คอยดูนะครับก่อนและหลังผมจะทำได้มากแค่ไหน ติดตามดูนะครับขอบคุณครับ